สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ มื้อนี้มากินข้าวเช้านำกันเด้อ ป่นปลาดุก พร้อมผักสด อันนี้หมากฮวงงิ้วเนาะ <laughs> เก็บมาจากสวนเด้นี่
หมากใหญ่เด้
หมากใหญ่ทั้งใหญ่
หมากใหญ่ ว่ามันบวบอันธรรมดา อันนี้เป็นบวบงูนะครับ
แม่น
หรืองูเงี้ยว ผักสดจากสวนนะครับ หลายๆ อย่าง อ่ะ กินข้าวเว้ากันนะครับ กินข้าวไป คุยกันไปนะครับ
ข้าวก็ฮ้อน แดดก็ฮ้อน เอ้า
ข้าวก็ฮ้อน แดดก็ฮ้อน
เข้ากันคัก
เมียก็ผู้ฮ้าย
<laughs> เข้ากันเนาะ
อ่ะ เปิดไว้เลยล่ะ ให้มันเย็น เฮ็ดใหม่ๆ กินพวมฮ้อนฟ้อนพวมเมามันค่อยแซ่บเพิ่นว่า เบ้ย ราดหน้าด้วย แต่งด้วย อัน
ผักสะระแหน่
สะระแหน่
เว้าบ่ออกจักเทื่อนะมื้อนี้คือจั่งเป็นหยัง
งามงาม ปาด อันเฮา
ใส่อัน
เฮาบ่อยู่สองมื้อ เฮาบ่อยู่สองมื้อ กลับขึ้นมา ปาดโธ่ มันใหญ่กล้าหน้าบานขึ้นมาคักปานนี้บ่ ว่าซั่น
<laughs> ตื่นเต้นแล้วเนาะ งาม กินบ่ทัน อิหยังก็กินบ่ทัน แก่เบิด คนกินผักก็มีแต่เฮาสองคนนี่แหละ
กินสองคนแล้วบ่มีผู้กินนำ ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้แถวนี้ก็มาเก็บเอาเด้อนะครับ อยู่แถวอุดรแถวใกล้ๆ ผ่านไปผ่านมาครับ แวะเข้ามาเก็บเอา
เป็นผักอันกินกับผักกระโดนก็แก่เบิด
แก่ครับ เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่เรื่อยๆ ปงใหม่เรื่อยๆ
เมื่อวานก็บ่งผักกาด บ่งไว้ซื่อๆ ดอก บ่รู้ว่ามันสิได้กินบ่ แดดก็แดดคักโพด <laughs> ได้กินก็กิน บ่ได้กินก็บ่กินเนาะ
ไปตัดไม้มาก็บ่ทันเฮ็ดหลังคาเนาะ
คันปลูกก็ต้องเฮ็ดหลังคาก่อน คันบ่ซั้นบ่ได้กิน
เฮ็ดรอบบ้านนำแหน่ ยามมีงานเฮาก็เฮ็ดงานเนาะครับ เฮาก็เน้นงาน เอางานไว้ก่อน มื้อนี้ก็ปล่อยงานไปงานหนึ่งนะครับ เพราะว่าเวลานัดตรงกัน รับไม่ได้หนึ่งงาน
ไม่ได้
เต้ยจะมาใส่เสียง
ตกลงผู้ใดมาก่อน
อาจารย์ยอด
อ๋ออาจารย์ยอดมาก่อน
โทรมา ต่อกัน
อ้าว
วางสายอาจารย์ยอดปั๊บ เตยโทรมา
ติ
เวลาเดียวกัน
บ่ได้บัดนี้
แม่นเขาก็เอาคน ผู้ใดนัดก่อนเขาก็เอาผู้นั้น
คนมา อาจารย์ยอดโทรมาก่อนบ่
แม่น
อืมมาใส่ไก่บ่
ใส่ไก่
นัดเวลาเท่าใดตรงกันเป๊ะ
บ่ายโมง
<laughs> อาจารย์เต้ยใส่แม่นหยังเพลงหยัง
จะมาใส่เสียงเพลงหาเสียง
อ๋อ
ให้สส อาจจะเป็นเพลง หาเสียงใหม่หรือเป็นเพลงขอบคุณคนอย่างนี้ล่ะ
อืม
เพราะว่าแกเคยมา เฮ็ดนำคือกัน
อืม
มาเฮ็ดแบบว่า แล้วแต่ลูกค้า เขาต้องการ เอาแบบเพลงนี้เราให้แกแต่งเนื้อแปลงเนื้อใส่
อืม
งามหลาย คิดว่าจะบ่งามให้กิน
อืม
มันนั่น เป็นแห้งๆ ฉันว่าสิไปซื้อ มาปลูกใหม่พุ่นล่ะ
ใช้สารพรวนดิน
สารปรับปรุงดิน สุดยอดนะครับ
อา
สารปรับปรุงดิน บ้านนินทองนะครับ บ่แม่นสารปรับปรุงสารทำใบ
เว้าก็บ่ถูกเนาะมื้อนี้เป็นหยังเหาะ ฮะ เป็นหยังเกาะมื้อนี้เรา <laughs> ลางเทื่อน่ะเว้าไปเว้ามาบ่รู้ว่าเจ้าของเว้าผิดหรือเว้าถูกอะ
มาเบิ่งย้อนหลังจังค่อยฮู้ บ่รู้ตัวเลย
แม่น
สารทำใบ ตาปานนินทองเฒ่าแก่เพิ่นเอามาให้ลอง
อา
เอาลองใส่เบิ่งว่าซั่น แม่นเลยนะครับตอนแรกผมว่าจะไปหาซื้อขี้งัว
อา
ปุ๋ยอินทรีย์แท้ก็คือพวก มูลวัวมูลไก่มูลหมูจังซี่เนาะ ตัดสินใจเลยใส่ตัวนี้ดีกว่า อาจารย์ยอดเพิ่นว่า เพลง อะไรนะขอขวัญหลวงพ่อพระไสยพวก เกี่ยวกับหลวงพ่อพระไสยน่ะวัดโพธิ์ชัยหนองคาย
อ่า
เพิ่นว่า ท่านเจ้าคุณหรือว่าเพิ่นก็บอกว่าให้เฮ็ดเลยให้เฮ็ดแล้วเพิ่นก็สิ
อืม
เฮ็ดหลายเพลงอะนะ
อ่า
เพิ่นอาจจะชื่นชอบในน้ำเสียงของหมอลำยอด
อ๋อ
แต่ว่าหมอลำยอดบ่ทันได้รู้ว่า เฮากับวัดโพธิ์ชัยเฮ็ดกันมาได้จักเพลงแล้ว
<laughs> อาจารย์ยังบ่ทันบอกเพิ่นติ
เพิ่นอาจจะบ่ทันรู้ เดี๋ยวก็จะได้คุยกันนะ
หมากบวบแซ่บแซ่บ <laughs>
ผักหลายกินบ่ทันได้คู่อยู่ บ่ทันได้กินเบิดซุอัน
แม่น แดดก็ร้อน
วันนั้นเลิกงานละ
เสียงมันหยังน้อ คือจั่งตีกลองก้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 อง
อยู่ไส เสียงเพลงตัว
อ่ะ
เสียงเขาเจ้าเปิดเพลง ผักนี่ก็งามขึ้นบักทั้งขึ้นทั้งขึ้นเนาะ
อืม งาม
หามกินข้าว
น้ำก็หลาย <laughs>
มีแต่งามๆ อีกอย่างก็คือฝนตกใส่เนี่ย
อืม แม่น
เฮาหดอยู่ปับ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 เนี่ย สู้ฝนตกใส่เทื่อเดียวบ่ได้ฝนเหมือนกับว่ามันเป็น
ฝนมันจะมา
ยาวิเศษของต้นไม้เห็นบ่อยู่หน้าบ้านเฮาเริ่มเขียวละสีสันหญ้าปง
มีหญ้ามันจั่งบ่ฮ้อน ถ้าบ่มีหญ้าเทื่อบ่โลดที่อันอยู่บ้านอาจารย์สายัณ
อืม
ฮ้อนฮ้อน
อันนั้นเพิ่น ในเดินบ้านเรา อัน เทซีเมนต์อ้อมบ้านบ่ มีดินนะครับ
แม่น
บ่เห็นดินเลย
ฮ้อนเด้แบบนั้น
ฮ้อนลงมา พื้นซีเมนต์มันก็เก็บความร้อนไว้
อืม
กว่ามันจะเย็น ก็เลยฮ้อนลงมาจากข้างเทิงจากแสงแดดณขณะนั้น แล้วก็ฮ้อนจากพื้นซีเมนต์ที่มัน สะสมความร้อนไว้ ก็เลยเป็นคูณสอง
มะเขือก็แก่เบิด
นี่ก็งามคักเนาะ
งาม
เมื่อวานเห็น สมจิตบัวทอง เพิ่นลง หลับเหนียวปะตอง
อ้าว อ๋อยามแลงบ่ กินผักอันนี้ มัก ภูข้าวบ่แม่นบ่
ภูข้าว เป็นผักที่บ่แซ่บ
มันหยังผักบ่แซ่บ
มันเป็น ผักที่ไม่อร่อย แต่ว่ามันมีประโยชน์ ถ้าว่าคนกินความแซ่บความนัวมันเนี่ย
พอแล้ว อิ่มแล้ว
กินความแซ่บความนัวมันบ่ค่อยนั่นดอก แต่ว่าต้องกินเอาประโยชน์ของมัน
แต่กี้ข้อยก็บ่มักกินเดะ ข้อยก็ว่าคือเจ้าหั้นล่ะ <laughs> กินไปกินมามันก็เลยติดเนาะ
มันบ่แม่นติดใจ ก็ยังข้อยกินเนี่ยข้อยบ่ได้ติดเพราะว่าความอร่อยนะข้อยบ่ได้กินเพื่อความอร่อยเลย
เป็นผักอะไรบ้างอ่ะ
กินเพราะเขามีประโยชน์นั่นแหละคือประเด็นเป้าหมายที่ต้องกินมัน ว่าช่วงมีการมีงานช่วงงานเร่งแล้วแต่จังหวะนะครับถ้างานรีบเร่งอะไรจั่งซี้เราอยากจะเคลียร์งานให้ออกก็ช่วงยามมื้อเช้ามินตาเฮ็ดกับข้าวก็อาจจะแยกกันทำงานนะผมก็เฮ็ดงานของผมมินตาก็เฮ็ดกับข้าวจัดเตรียมไว้นะครับก็บ่ได้กินแต่เช้าดอกครับก็ออกบ่ได้นั่นดอกก็สายๆพู้นล่ะก็ได้กินข้าวแต่ว่ายามมื้อเช้าเราก็รองท้องด้วยกาแฟขนม
เสียงเครื่องบิน กินแม่หมากบวบ เอ้ยเว้าแต่หมากบวบเว้าบ่ถูก
ก็บักบวบนั่นล่ะ
<laughs> หมากบวบ
มันชื่อว่าบักบวบงู
หมากบวบงู
ชื่อภาษากลางดีๆคือบวบงูมักงูเงี้ยวนี่คือจั่งพี่น้องบ้านเราไทบ้านเราเอิ้นซื่อๆ
ว่า อ๋อ อา
มันเป็นงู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 เงี้ยวโอ้มันคือบ่ซื่อเกิดมามันคดมันโง่โลด
<laughs>
ก็เลยเอิ้นตามรูปลักษณ์ของมันก็คือจั่งบวบทำไมถึงเรียกบวบงูอันนี้ขี้เดาซื่อๆเด้อเนี่ยก็คือมันโง่มันเกี้ยวมันอันนั้นไปทั่วทีปน่ะก็เลยเอิ้นว่าบวบงู
เอาหมากอันนั้นมาปอกหมากหยังเกาะ
แคนตาลูป
<laughs> อืมเว้าบ่ถูก
ได้จวนแล้ววะนะได้จวนแล้วมินตา
ผู้ใดบ่นี่ นี่
บ่ได้ถามแม่เตยว่า
ว่า
ตอนนี้อยู่ไส
เออ เจ้าคือบ่ถามเนาะ คันลาวมาก่อนก็ให้ลาวมาก่อน คันลาวอยู่แถวนี้ กินข้าวไปนำ เคลียร์งานไปนำ
น่าจะเป็นการที่จะเดินทางไปคอนเสิร์ต ดอกไม้ก็ส่ง เอา กินข้าวก่อนค่อยถามลูกอีกสักรอบ มื้อนี้ยอมผัก <coughs> กินผักบ่เบิดเลย ป่นปลาตัวหนึ่ง 35 บาท ปลาตัวเดียว 4 ขีดกว่า หน่อยจะแซ่บ
แม่น โอ้กินข้าวหลายเด้มื้อนี้ขัดท้องเลย
อย่าจ่ม
<laughs> อ่ะ
มันบ่พอ 3-4 ชั่วโมงดอกเดี๋ยวก็หิวข้าวอีกคือเก่า
เฮ้ยคันกินข้าวเหนียวมันได้ดนอยู่เด้ ให้ดนอยู่เด้อ ถ้ากินข้าวเหนียวนะถ้าเป็นข้าวเจ้านะ <laughs>
คือเก่าหั่นล่ะ
หิวข้าว
ถ้าฮักเจ้าของ ถ้าฮักเจ้าของต้องทำตามนาฬิกาชีวิต เจ้ารู้บ่นาฬิกาชีวิต เคยรู้บ่ เจ้า ลองโพสต์หาคำว่านาฬิกาชีวิตเบิ่งเด้อ ถ้าฮักเจ้าของจริงๆถ้าทำได้ตามนาฬิกาชีวิตเนี่ย
กินตามเวลา
ตามเวลาทุกอย่างตามเวลา ส่วนมากเฮาจะเฮ็ด กลับด้านกับนาฬิกาชีวิต เช่น เอาเวลาอาบน้ำเนาะ เลิกงาน 5 ทุ่ม แต่ว่าเวลา 5 ทุ่มเวลาเนี่ย จะเป็นเวลาห้ามอาบน้ำห้ามบ่ให้อาบน้ำก็คือ มันเป็นเวลาพักผ่อน เวลาออกกำลังกายคือ ช่วงตี 4 ตี 5เนี่ย เป็นเวลาพักผ่อนแต่ว่าเฮาเวลานั้นมานอนแทน เวลากินข้าวก็ ประมาณ 6 โมง 7 โมงนี่กินข้าว แต่ว่าเฮามากินกาแฟแทน หรือว่ายังบ่ทันตื่น แนวกินข้าวกินแล้วน้ำกินน้ำบ่แซ่บ
<laughs> แต่ว่า
ซื้อมาแต่ปากทางบ้านมาเดียว
กินแล้วมันแซ่บบัดกินน้ำแล้วบ่แซ่บ
อากาศเมื่อวานนี่38 องศากว่านะครับเมืองอุดร ถ้ามื้อนี้
มื้อนี้เท่าใด
ถ้าเบิ่งตอนมัน พีคสุดๆก่อน
เบิ่งน้ำเหือน้ำย่อย
จากหนาวๆมาเวลาร้อนก็ร้อน ร้อนพุ่งเลยนะครับ พุ่งขึ้นทันทีเลย ว่าจะกินน้ำบ่แซ่บ สำหรับมื้อนี้นะครับ กินข้าวเว้าเรื่องเจ้าของนะครับ คุยกัน บ่มีเรื่องดราม่า บ่มีหยังนะครับ บ่มีประเด็นอิหยังนะครับ โซการอยู่ การเป็นอยู่นะครับ การใช้ชีวิตแต่ละวัน การเป็นอยู่แต่ละวัน อยู่กินจั่งซี้ละเนาะครับผม กับการใช้ชีวิตรักต่างวัยของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์กับมินตา <laughs> มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเป็นเด็กหัวนะ มินตาก็เลยเฒ่านำพ่อใหญ่แล้วว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวสิส่ำกันแล้ว ความเฒ่าความแก่ แล้วคันเบิ่งหน้าก็เลยสิส่ำกันแล้ว <laughs> แม่นบ่ครับพี่น้อง
นี่แหละคนที่เขาว่า ถ้าเอาผัวเฒ่าแล้วเจ้าของเฒ่านำ บัดนี้ถ้าผู้หญิงเอาผัวหนุ่ม ผู้หญิงก็หนุ่มไปนำผู้ชายจั่งซี้นะ
โอ้ย ลองเบิ่งตั๊ว เอาแม่ ผู้ใดมีผู้บ่าวบ่มาเอาไปต่อเด้อ
<laughs>
พ่อใหญ่สำริดสละสิทธิ์ ให้ลาวเป็นสาวขึ้นเนี่ย อยากเป็นสาวขึ้นอยู่บ่
ส่ำนี้พอแล้วละ
ฮะ ส่ำนี้พอ พอเลยล้น ฮะ
พอแล้ว เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ฮ้อนเนาะ ยังมีเวียกสิเฮ็ดอยู่ตอนนี้
ก็ทำไปจั่งซี้ละ ในแต่ละมื้อแต่ละเว็นมันบ่เฮ็ดให้เจ้าของอยู่ซื่อๆดอก
แม่น
บ่เฮ็ดอันหนึ่งก็เฮ็ดอันหนึ่ง บ่มีอย่างหนึ่งก็อย่างอันหนึ่ง บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้ว บ่แม่นเฮ็ดตามคำสั่ง คือเฮาไปทำงานเงินเดือน เฮ็ดงานตามคำสั่ง เฮ็ดงานตามหน้าที่นะครับ อันนี้เป็นของเรา อิหยังดี อันใดงาม อันใดควรเฮ็ดควรสร้างก็เฮ็ดเอา พิจารณาเอา บ่ต้องให้มีคนมาบอกนะครับ ใช้ดุลพินิจพิจารณาเอานะครับ คันอยู่กับความขี้คร้าน ขี้โก้ย ขี้คร้านสันหลังยาว บ่อยากเฮ็ดหยัง บ่อยากบายหยังจั่งซี้ มันไปอยู่ไสก็บ่เจริญเนาะครับผม เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ